ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง เจสสี้ YouTube Channel นะครับโอ้โหวันนี้ฝนตกพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าฝนตกมันจะเป็นยังไง ฝนตกหนักมาก นี่เลย สภาพอย่างที่เห็นเลยฮะ <laughs> นี่คือริมนอกบ้านนะครับ ตรงข้างนอกบ้าน ฟังเสียงฝนฟังเสียงฝน เมื่อกี้ตกหนักมากเลยแต่ว่าไม่ได้ออกมาถ่ายเมื่อกี้เนี่ยตกหนักหนัก ฟังเสียงลมเลย เริ่มซาแล้ว แป๊บเดียว ครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง เจสสี้ YouTube Channel นะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ